เมดูซ่าไม่ผิดตอนที่ 15 คำว่าสงครามหมายถึงการสู้รบครั้งใหญ่ของคนหลายกลุ่มที่ขัดแย้งกัน แอริสและอาธีนาเป็นเทพที่เลื่องชื่อในการทำสงคราม โดยปกติอาธีนาชอบดำรงชีวิตอย่างสันติ สิ่งเดียวที่ทำให้ตัดสินใจสู้รบก็คือต้องการผดุงความยุติธรรมให้แก่ชาวเมืองและคนที่เธอรัก ซึ่งแตกต่างกับแอริสที่ชอบสร้างความขัดแย้งเพราะความสนุกสนาน แอริสเป็นลูกชายแสนแกร่งกล้าที่เทพเจ้าแห่งสายฟ้าไม่อยากเหลียวมอง ตรงกันข้ามกับอาธีนาที่ซุดแทบจะมอบอำนาจทุกอย่างให้ เมื่อช่วยทำภารกิจสำเร็จก็จะมีแต่คนมาสรรเสริญเยินยอ ในสายตาของชาวกรีก แอริสเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความหยาบกร้าน ท่วมท้นไปด้วยความอันตราย เห็นที่ไรก็นึกถึงแต่ความไม่สงบ จึงถูกเมินอยู่บ่อยครั้ง เก่งกาจในเรื่องสงครามเหมือนกัน แต่ดันได้รับความเชิดชูแตกต่างกัน ทำให้ความน้อยเนื้อต่ำใจสะสมเพิ่มพูนอยู่ในอก แอริสหัวร้อนทุกครั้ง หากมีใครมาเอ่ยชมเทพีแห่งปัญญาต่อหน้า อาธีนาตัวบาง ร่างอ่อนแอน ไม่แข็งแกร่งสมกับเป็นผู้นำสงครามสักนิด หล่อนไม่คู่ควรกับการเชิดชู ดีใจแทนเมดูซ่าจังเลยนะ มีมนุษย์แสนดีคอยเอาอกเอาใจ ไม่เหมือนเทพแถวนี้ที่เอาแต่ไล่ฟันสัตว์ป่าระบายอารมณ์อย่างโดดเดี่ยว แอริสเฝ้ารอจังหวะที่จะเข้ามาป้วนเปี้ยนปั่นหัวอาธีนาอยู่ตลอดเวลา หากครั้งไหนมีโอกาสเข้ามาทำให้เทพีแห่งปัญญาเกิดอาการฉุนเฉียวได้สำเร็จ วันนั้นจะกลายเป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขาไปเลย ไปให้พ้นแอริส เทพีแห่งปัญญาผู้สูงส่งไร้ค่าได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ จะหุบปากแล้วไสหัวไป หรือจะให้ข้าแทงด้วยหอกนี่ อาธีนาหมุนตัวมาเผชิญหน้า ดวงตาคมกริบจับจ้องไปยังผู้มาเยือน ระยะห่างที่แอริสเว้นว่างไว้ เชื่อเถอะว่าสามารถพุ่งหอกเข้าไปยังกลางอกได้สบาย คนกันเองนะอาธีนาจะโหดร้ายใส่กันไปทำไม ข้าไม่มีธุระกงการอะไรจะเสวนาด้วย ขอตัว ในเมื่อแอริสไม่ยอมจากไป เทพีสาวจึงพักการระบายความเครียดไว้เพียงเท่านี้ หมุนตัวก้าวหนีไปยังอีกทาง ตอนนี้จิตใจของเธอไม่คงที่ ลำพังเรื่องปัญหาหัวใจก็หนักหนาสาหัสมากพอควร สมองทำงานหนักคิดไม่ตกอยู่ทุกวินาที หนทางที่จะคว้าเมดูซ่ากลับมานั้นช่างลิบหลี่ เธออยากใช้ชีวิตอย่างสงบคนเดียวมากกว่าพบปะคนอื่นให้วุ่นวายหนักกว่าเดิม ไปหาเมดูซ่าไม่ได้แล้วนี่ แล้วจะรีบไปไหนล่ะอาทิน่า จุนจ้านมากเกินไปแล้วนะแอริส เมื่อถูกสะกิดที่แผลสดอย่างจัง เทพีสาวที่บกพร่องในเรื่องการระงับอารมณ์ จึงปล่อยเพลิงในตาให้โหมกระพือ มือเรียวกำด้ามหอกในมือแน่น คาดว่าอีกไม่นานร่างกำยำของเทพแห่งสงคราม คงได้แผลเป็นของฝาก ดูเหมือนว่าจะโกรธ งั้นข้าขอโทษท่านพี่ด้วย แอริสไม่ได้วางแผนไปไกลถึงขั้นสร้างความโกลาหล เพียงแค่แวะมาหยอกเย้าให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยเพียงเท่านั้น ส่วนอาทิน่าจะจัดการความโกรธตัวเองอย่างไร ก็เป็นเรื่องของเทพีสุดแสนฉลาดจะต้องแก้เองแล้วล่ะ อย่างไรเสียเราก็เป็นพี่น้องกันนะ ร่างกำยำลบสีหน้ายียวนทิ้งไป เปลี่ยนเป็นยืดอกผาย วางตัวโดยมีมารยาทให้คู่สนทนาอยากเจรจาด้วย หากท่านพี่ต้องการกำจัดคนที่ไม่สมควร และเก็บรักษาคนรักเอาไว้ ข้าเองก็พอมีทางช่วย ถ้อยคำของเขาเหนือความคาดหมายไปไกล แต่ก็ดึงความสนใจจากเทพีสาวได้อย่างชะงัด มันทำให้อาทิน่านึกถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา อาทิน่าเห็นความพยายามของแอริสที่จะปรับปรุงตัวให้เป็นที่รักของคนในสังคม แม้จะติดพูดจาไม่เข้าหู แต่เขาอ่อนโยนและคิดก่อนลงมือทำมากขึ้น ฟังจากน้ำเสียงจริงใจที่เปล่งคำว่าขอโทษ และให้เกียรติผู้อาวุโสกว่าโดยเรียกท่านพี่ นับว่าแอริสปรับปรุงตัวได้ดีไม่น้อย อีกทั้งข้อเสนอนั่นก็น่าสนใจพอควร ทำไมไม่หยุดเดินเลยคะเมดดี้ไม่เมื่อยบ้างหรอ ตั้งแต่คืนนั้นที่ได้ปลดล็อกพื้นที่แห่งความอุ่นใจ เมดดี้กับเด็กตัวสูงก็แทบจะตัวติดกันตลอดเวลา อย่างตอนนี้คุณคนสวยเขาก็ได้รับสิทธิพิเศษมาเยี่ยมชมการทำขนมในครัวหลังร้าน ซึ่งไม่เคยมีลูกค้าคนไหนได้เข้ามาเยือนพื้นที่สุด exclusive แห่งนี้เลยสักคน เคนั่นแหละค่ะ ที่ไม่หยุดสักที เมดดี้มุ่ยหน้าโบยความผิดทั้งหมดมาให้คุณเชฟ ถ้ากุลนิดาไม่เดินไปตรงนู้นทีตรงนั้นที เธอก็คงไม่ต้องเดินตามจนเมื่อยขา เบเกอรี่แต่ละชิ้น วิธีการทำช่างน่าสนใจไปหมด เลยทำให้คนขี้สงสัยต้องคอยเดินตามชะโงกดูตลอดเวลา อ้าว ก็กุลต้องทำขนมหลายอย่างนี่นา สรรพนามที่เด็กตัวสูงเรียกแทนตัวเองเปลี่ยนไป ไม่ใช่ฉันและคุณ แต่เลือกที่จะกระชับความใกล้ชิดโดยชื่อเล่นของตัวเอง แล้วมีขนมอันไหนที่ต้องนั่งทำนานๆบ้างไหมคะ เมดดี้ยืนมองเด็กตัวสูง take care ดูแลถาดขนมบนสองแขนอย่างอ่อนใจ มานี่ค่ะ คุณเชฟอมยิ้มวางถาดขนมลงบนโต๊ะ แล้วเช็ดคราบแป้งออกจากมือด้วยผ้ากันเปื้อนที่คาดอยู่บนเอว ก่อนจะจูงมือเมดดี้ให้มานั่งรอเป็นกิจจลักษณะ นั่งจิบกาแฟรอกุลตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตั้งเวลาอบเค้กเสร็จแล้วจะกลับมานั่งด้วย เด็กตัวสูงเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ไม่เคยปล่อยให้รอเก้อ พอก้มๆเงยๆตั้งเวลาอบเค้กเสร็จก็เดินกลับมาหา ไม่สิ ต้องบอกว่าเดินกลับมาปั้นแป้งทำเมนูใหม่ แต่ได้อยู่ใกล้กันขึ้นอีกนิดนึง ยุ่งขนาดนี้เคไม่ลืมเค้กวันเกิดของลิลลี่ใช่ไหมคะ เค้กแอเรียลรสวานิลาปอนด์ใหญ่ อีก2 วันไม่ลืมค่ะ เมดดี้อยากใส่อะไรเพิ่มไหม ผลไม้ white choc เยลลี่ เราว่าเค้กโอเคแล้วค่ะ แต่ว่ายังคิดไม่ออกเลยจะให้ของขวัญอะไรดี ช่วงนี้เดาใจลิลลี่ยากด้วยสิ พูดถึงเรื่องงานวันเกิดและของขวัญโดนใจ อดนึกถึงใครอีกคนไม่ได้ อาทิน่าครองอันดับหนึ่งเรื่องความประทับใจมาโดยตลอด เมดดี้หวั่นใจว่าอาทิน่าอาจจะโผล่มาในงานวันเกิดของลิลลี่อีกครั้ง หากเทพีสาวมาร่วมงานจริง เมดดี้เองก็คิดไม่ออกว่าจะต้องปรุงแต่งสีหน้าอย่างไรให้ดูปกติ แน่ คิ้วผูกเป็นโบอีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้ไปเดินห้างกันไหม เผื่อเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวคุณช่วยคุณดูด้วย เจ้าตัวเล็กชอบแอเรียลขนาดนี้ คุณว่าโจทย์ไม่น่ายากหรอก แล้วเคว่างหรอคะ วันนี้อบขนมแบบจัดเต็ม ลุงตีเอาไว้ขายได้ 2-3 วันเลยค่ะ เพราะงั้นพรุ่งนี้กุลมีเวลาให้เมดดี้ทั้งวันเลยนะ พอคนที่มุ่งมั่นกับการนวดแป้งตรงหน้า บอกว่าจะมอบเวลาให้ เมดดี้จึงระบายยิ้มแสนดีใจออกมาจากมุมปาก โห เมดดี้ยิ้มแบบนี้คุณจะตายเอานะคะเนี่ย อะไรเราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ทำไมเคต้องตายด้วยล่ะ แววตาไร้เดียงสาเงยถามอย่างสงสัย สิ่งนั้นยิ่งทำให้คนมองควบคุมจิตใจไม่ค่อยได้ยิ่งกว่าเก่า อธิบายยากจังเลยค่ะ แต่ว่าเมดดี้ห้ามมายิ้มแบบนี้ให้ใครเด็ดขาดรู้ไหม เด็กตัวสูงไม่ได้กลัวว่ารอยยิ้มสวยงามบนใบหน้าของคุณเขาจะไปฆ่าใคร เพียงแต่หวงไม่อยากให้ใครได้ตกหลุมพรางแบบเธอเข้า ถ้ามีคู่แข่งมารุมชอบเมดดี้ เชฟตัวเล็กๆร่างบางอย่างเธอจะไปสู้ใครเขาได้ทัน เรายิ้มแต่เคบอกว่าจะตาย แล้วห้ามไปยิ้มให้ใครอีก เรางงไปหมดแล้วเนี่ย เคนะชอบพูดจาไม่รู้เรื่องทุกทีเลย ไม่รู้ว่าทำไมทุกคำพูดทุกกิริยาของคุณคนสวย ถึงมีอานุภาพร้ายแรงขนาดนี้ รอยยิ้มเคลือบน้ำตาล แววตาปนสงสัย ริมฝีปากสีพีชที่บ่นขมุบขมิบอย่างไม่เข้าใจนั่นล้วนมีผลต่อใจทั้งสิ้น เมื่ออาการอิ่มอกอิ่มใจมันเอ่อล้น คุณเชฟจำต้องก้มหน้ารีดแป้งโดอย่างขมักเขม้น ในเมื่อคุณเชฟจริงจังกับการทำงาน คนอายุมากกว่าก็เลยตัดสินใจนั่งเท้าคางมองเด็กตัวสูงพ่นภาษามนุษย์ที่รักการอบขนมให้ฟังอยู่เงียบๆ 400 องศาฟาเรนไฮต์ ไฟบน ไฟล่าง ยีสต์ น้ำตาล แป้งโด มิลลิกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ และอีกหลายคำที่ไม่สามารถบันทึกลงในความทรงจำทั้งหมดได้ เอ๋ เนยก้อนอยู่ไหนนะ สิ่งที่ทำให้ขนมอร่อยอย่างมีเอกลักษณ์ เมดดี้คิดว่าไม่ใช่ส่วนผสมที่ชั่งตวง แต่เป็นเพราะความใส่ใจของคุณเชฟกุลนิดาต่างหากที่ทำให้รสชาติไม่เหมือนใคร เค้กในเตาอบที่ตั้งเอาไว้ก่อนหน้ากำลังหอมฟุ้งส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว เป็นกลิ่นที่ทำให้นึกถึงใครไม่ได้นอกจากคนตรงหน้า ละมุนละไม อบอุ่น ได้อยู่ใกล้แล้วรู้สึกสุขใจ แม้คุณเชฟจะสวมเสื้อผ้ากันเปื้อนสีขาวที่มีเส้นด้ายหลุดลุ่ย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความดูดีลดลง คุณเขาเม้มปากเป็นเส้นตรง เอียงคอ พยายามแกะแป้งหนึบที่ติดตามนิ้วมืออย่างน่ารัก ละสายตาไม่ได้ขนาดนี้ คาดว่าคงต้องมอบตำแหน่งเชฟเบเกอรี่ที่น่ามองที่สุดในโลกให้กุลนิดาแล้วละมั้ง ทำไมเคใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วดูดีจัง หืม อันนี้พูดลอยๆหรือตั้งใจชมคุณคะ เอ๊ะ ได้ยินด้วยเหรอ อ๋อ อารมณ์แบบเผลอชมใช่ไหมคะ งั้นคุณแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกันเนอะ คุณเชฟจัดการหยิบแป้งโดที่รีดเสร็จแล้วไปแช่ในตู้เย็นตามสูตรเลยได้จังหวะแอบยิ้มขัน ไม่ต้องมายิ้มล้อเลียนเลยนะคะเค ไม่เห็นจะรู้ตัวเลยค่ะ เราไม่อยู่กับเคแล้ว ถึงเวลาที่คนอายุมากกว่าทำตัวไม่ถูกบ้าง สำหรับคนที่รับมือกับเรื่องชวนเสียอาการไม่เก่ง วิธีที่ดีที่สุดก็คือหลบหน้าหลบตาไปอยู่ข้างนอกสักพัก แต่แล้วคุณเชฟผู้มีอำนาจสูงสุดในครัวนี้ ดันไม่ยอมให้ความร่วมมือ จะไปไหนล่ะคะ จะทิ้งกุลให้อยู่เหงาๆคนเดียวหรอ ใช่ เราไม่อยากเห็นหน้าเคแล้ว เด็กตัวสูงเดินมาขวางทางไม่พอ ยังจะจับข้อมือเหนี่ยวรั้งไว้อีก ในเมื่อหนีไม่พ้น คนเสียอาการก็เลยต้องผินหน้ามองถ้วยจานชามในมุมอื่นๆแทน หน้าแบบนี้นะหรอคะที่เมดดี้ไม่อยากเห็นเลยน่ะ เด็กตัวสูงเชยคางอีกฝ่ายให้หันมาหาในระยะประชิด เห็นท่าทางขวยเขินของคนอายุมากกว่า แล้วรู้สึกคันยุบยิบที่ใจ เคชอบมองแบบนี้เราทำตัวไม่ถูก รู้ตัวไหมคะว่าวันนี้คุณน่ารักมาก ไม่ เราไม่รู้อะไรทั้งนั้น เมดดี้เม้มปากส่ายหน้า พยายามบ่ายเบี่ยงคำชม แต่หารู้ไม่ว่าอากัปกิริยาเหล่านั้นกำลังมอมเมาให้คุณเชฟฝังจมูกลงบนแก้มสีชมพู สองมือยกขึ้นมาประคองแก้ม ปลายจมูกรั้นปัดป่ายคล้ายออดอ้อน เป็นเพราะกระแสความอบอุ่นที่กุลนิดาขยันหยอดเติมให้หัวใจคุ้นชิน เมดดี้จึงไม่ได้ขยับถอยหนี สถานการณ์ไร้คำปฏิเสธนำไปสู่การทาบทับริมฝีปากตำแหน่งเดียวกัน ลมหายใจกลิ่นวานิลาหอมละมุน ปลุกปั่นอารมณ์วาบหวาม สัมผัสบางเบาขบเม้ม เธออ่อนโยนเสียจนใจสั่นสะท้านไปหมด ทั้งสองหลับตาซึมซับความรู้สึกแปลกใหม่ที่กำลังโลดแล่น เมดดี้ไม่ชอบทานขนม แต่กลับหลงใหลรสชาติหวานฉ่ำจากปลายลิ้นเกี่ยวกระวัด กุณิดาเก่งกาจสมเป็นเชฟเบเกอรี่ รสจูบที่สร้างสรรค์ มันช่างนุ่มฟูหอมหวานอย่างมีเอกลักษณ์ เป็นความพิเศษที่จับจูงให้เดินออกจากโลกสีหม่นอย่างเต็มใจ ในขณะที่สองใจกำลังเชื่อมกัน ท้องฟ้าภายนอกคำรามกุกก้องก่อตัวเป็นความมืดดำอย่างน่ากลัว ไม่นาน พายุฝนก็โหมกระหน่ำราวกับเก็บความเศร้าไว้ไม่อยู่